เอ เค มึงมาอยู่นี่เลย เอ เค damage แรงนะเว้ย แต่มันลั่นช้า
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ ยแล้วเพื่อนกูหายเหี้ยแล้วนี่ขนาดมึงอยู่บนหลังคาจะดาวอีกเหรอวะ
แตก
เวกเตอร์ใส่ magazine ห้าสิบแล้วอย่างอย่างดี โคตรนิ่ง
นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยกู stream แบบไม่บอกด้วยกูบุกกด stream แบบไม่บอกใครด้วยตอนเนี้ย
เดี๋ยวครับท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
กูว่าไม่มีคนชมไว้ใช่ไหม
โอ้พูดอย่างเหี้ย
เฮ้ยเนี่ยนะปากหมาเนี่ยนะ
แม่งจริงจริงจริง
ก็จริงอยู่แล้วอ่ะแม่ง
อ๋อแล้วมัน
เออก็จริงอะ
แล้วมันจะกด modify ข้างบนเนี่ยอ๋อ เอ้า
มันไม่มีปืนพกอื่นนอกจากล็อกหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้แต่มึงกด modify ไง
modify อะไรเพื่อน
กด modify ตอนมึง test ปืนอะ test ปืนแล้วมัน modify
เอ่อ กู test ปืนกูกดนี่กูกดสนามยิง
อ่าแล้วแล้วมึงจะปรับปืนไงตัวเนี้ยนะอ๋อ
กด เก็บหมวกกูกดสนามยิงอ่ะ
เจอละ
กูอันนี้กูแต่งปืนอยู่กูแต่งเซตอยู่ว่าเวลาเรียก airdrop กูเอ้ยเวลาเรียก loadout จะหยิบเซตไหนเซตไหนก่อน เอา snipe ไว้เซตบนดีกว่าวะ
เอ บี เอส Speed อันไหนมัน recoil control คูณสองคูณสอง
แม่งเล่นเกมนี้เจอเพื่อนไม่ดีแม่งหัวร้อนจริงเว้ย
เพื่อนกูเล่นดีจัด
แม่ง <laughs> เอ บี เอส recoil control อันนี้กันนะ
สโมกสโมก
วะกูปืนอะไรออกไปวะ แคกเหรอไม่ไม่ใช่แคก
โอ้ยแม่งนิ่งกว่าเวกเตอร์อ่ะก็คือมันคือเวกเตอร์ไงล่ะ
ดาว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 
ภาพมึงกับเวกเตอร์นิ่งกับเวกเตอร์คือเวกเตอร์โอ้โห
สวยสองตัวสองตัว
อัก
ซ้ายซ้ายซ้าย ยิง
เราไปกด
มา
เชี่ยอะไร
กูก่อนปะ
ฮะ
เรียบร้อยทีมกูตกรอบไปแฮะ
กดกูก่อนปะ
เดี๋ยวพึ่งดิใกล้จบแล้วเนี่ย
มาดิมาดิมา
เหลือสองคน
เอ็ม สี่ จะปั๊มเวล เอ็ม สี่ ดีไหมวะ hip fire อันนี้ hip fire แล้ว hip fire แล้วก็ อันนี้เป็น
เล่น เอ็ม สี่ อ่ะกูเล่นกูเล่นเอ็ม
ไฟยาว
สี่ เอ หนึ่ง อ่ะ
Origin อันนี้แล้วนะ
เฮ้ยไม่มี clan ด้วยว่ะ
กูไม่ได้ปั๊มเวล เอ็ม สี่ เลย เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ กูเวลสิบเอง
เอ็ม สี่ กูยี่สิบสาม
กูเล่นแต่เล่นแต่เวกเตอร์เฮียเวลสามสามแล้วเนี่ย
แตกแตกที่จบแล้วจบแล้ว
เล่นสองปืนอ่ะไม่ไม่แคกไม่แคกก็ เอ็ม สี่ อ่ะ
easy easy
เริ่มเริ่ม toxic ละเริ่ม toxic ละ
จะเล่นด่านใหญ่กับด่านเล็ก
อ่า
จะเล่นด่านใหญ่กับด่านเล็กควบคู่เปล่า
แรงแรงแรง ใหญ่เลยใหญ่เลย
จะเล่นด่านใหญ่เลยเหรอ
เออ
เอออะไรมั้ง
ขอลบล้าง
จะยาวเลย
ด่านใหญ่ด่านใหญ่ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่ไพซันนะไม่ใช่ไพซันนะ
เอาแรงเอาแรง
ก็เล่นแรงไงมา
ไม่นัด
กูไปอาบน้ำกัน
โอ้ยเฮียแล้วมึงจะไปทีละคนทำไมวะ
อะไรนะใครจะไปอาบน้ำ
ไอ้แต้ม
เอาเล่นก่อนดิ
เออไม่เล่นเล่นก่อนตาหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่ง
คอยสี่สี่ไอ้
จะไปอาบเหมือนกันจบก่อนจะได้ไปอาบทีเดียวเลย
เย้เด็กคริสเด็กคริสแลงโกแล้วว่ะไอ้คริส
กูขึ้นโกตั้งนานแล้ว
กูเหี้ยอะไรอ่ะอ่าอ๋อได้ไปเลยได้ไปเลย
อ้าว
ไว้กูกดไปเดย์อยู่มันยังไม่จบ
โอ้ยบักนัดเอ้ยบักนัดเอ้ย
อีกนานปะ
มัน
โอ้โหนานจัด
ไม่ใช่ดิ
ยังทันพูดเลย
สองสามนาทีอ่ะสี่นาทีว่ะ
เออรอรอไอ้เหี้ยสี่นาทีเองไอ้เหี้ยรอสี่นาทีเองไอ้สัส
ถ้ามึงรอมันนานด้วย
โอ้โหถ้าไม่รอคือมันจะนานนะ
เพิ่มความเร็วการฟื้นฟูโลกของตัวเองและเพื่อนร่วมทีมในระยะสึก
โอ้ ยคัน
ไอ้เบียร์ตัวนี้
เรียกสร้างกำแพงน้ำแข็งเอ้ยหรือกูจะเล่นตัวนี้ดีวะ
เศษนะนะ
เออไอเศษอะ
ใช่อันนี้มันจะตัดรถ
แม่งในเกมนี้แม่งชื่อแลน เกมนี้แม่งชื่อแลน
ท่อคืออันนี้รถเยอะ
อันติอันติกูมันเป็นสร้างกำแพงน้ำแข็งอะแล้วก็ถ้าเกิดกูโดนยิงเกาะแตกอะในคนที่อยู่กับกูในระยะสามสิบเมตรจะโดนจะโดนฮิวเกาะไว้ขึ้น
ไออีควายชุบกูดิ
<laughs>
มึงชุบกูสิ
มึงชุบพูสิ
มึงเห็นกูหมอบเล่นไงกูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกิน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไปเกิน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 ไปแล้วครับผมว่า
จะเปิดไมค์ในเกมทำไมล่ะ
อ้าวก็กูทำ quest กูทำ quest อยู่มันบอกให้กูเปิดไมค์ในเกมสามนาที
ของกูแม่งให้เปิดไมค์ในเกมกูไม่เปิดไงเฮียแม่งยุ่งจังเลยแม่งยุ่งจัง
เปิดไม่ได้ไม่รู้ทำทำไม
แม่งยุ่งจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยขออนุญาตนั่ง custom ปืน
การแข่งขันใกล้จะจบแล้ว
ไปเปิดไมค์ในแชทรวมแม่งเลย
Recoil mobility ทำอะไรได้
สวัส
การเคลื่อนไหวเหรอหรืออะไร
ครับ
ใช่ mobility เป็นการเคลื่อนไหว
โอเค
การเคลื่อนไหว
อืม
อาร์ พี จี แม่ง
ยิ่งน้อยยิ่งดีใช่ไหมหรืออะไรหรือยิ่งน้อยยิ่งช้า
ยิ่งน้อยยิ่งยิ่งน้อยยิ่งช้า
อ่ายิ่งน้อยยิ่งช้ากูก็เอาช้าช้าๆไปเลย
ลดความเร็วในการเล็ง
อุ้ยเฮียยิงเร็วจัดเลยนะเนี่ย เอ็ม สี่ กู
เล่น เอ็ม สี่ กูเล่น เอ็ม สี่ กู กูเล่นยิง hip fire อย่างเดียวอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของกู recoil อ๋อไม่อันนี้ recoil control อันนี้ control มันต้อง fire rate เนี่ยมันต้อง fire rate เนี่ยว่ะของกูไม่มีอันไหนที่มันเพิ่ม fire rate เลย
ใช้ recoil ต่ำอะ
อันไหนอันไหนแต่งได้บ้างอ่ะลูกซองลูกซองมีอะไรให้กูแต่งไหม recoil control mobility mobility
ไม่อย่างมั่วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องหรอก control อะไรไอ้เหี้ย
Control Shift E S C
limit เอฟ สี่ เนี่ยอันนี้
ใช้วอลหรือเจ็ต
ไม่ได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ใช้วอลหรือเจ็ต
หนึ่งนาที
หรือมึงจะให้
ต่อ
หรือมึงจะให้กูเล่นวอล
ฮึดใจเดียว
วอลมันในเนี่ยวอลมันติดตั้งอุปกรณ์สแกนตำแหน่งทุกๆหกวิ เอ้ยเออ อันหนึ่งทุกๆหกวิจะสแกนศัตรูโดยรอบในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และ mark ตำแหน่งของพวกเขาบนแผนที่ย่อย การสแกนจะมีผลต่อเนื่อง ยี่สิบ วิ เมื่อสังหารศัตรูจะ mark ตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมของศัตรูบนแผนที่ย่อ เจ็ด วิ ระยะเวลาเกิดผลนี่ก็คือ ยี่สิบห้า วิ
ไม่มีอะไรให้แต่งเลยว่ะเกมแม่ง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 ไม่มีอะไรให้กูแต่งเลยว่ะ skin เช่าได้สิบชั่วโมงแม่งผ่านมาเป็นสิบชั่วโมงแล้วยังไม่หายเช่าเลย
เซโร่ตัวไม่อย่างกากอะไอที่มันเป็นซามูไรอะ
จริงกากชิบหาย
อะไรเนี่ยใครมันใครมันพิใครมันส่งแชทโลกเนี่ยบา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 ยกรานกูกูกากา
ขาดคนในใจก็มา
อุ้ยสาวสวยสาวจีนซะด้วย
กูกู กากา กูกู
มึงจีบคนจีนเหรอ
กากา
อันนี้คืออะไรอะ
เอ้ยไอแตม
ฮะ
มึงมาพิมพ์มึงมาเล่นแชทโลกกูดีกว่ามาลอยนัด
อะไรมันมันอวด skin กันเหรอวะหรือว่าอะไร
จบแล้วจบแล้ว
ใช่ใช่มันอด skin
เฮ้ยน่าจบแล้วมันดู skin กัน
โหแม่งปืนเวลเจ็ดสิบเวกเตอร์
เออ
ไม่ได้เก่งหรอกเฮีย
จบหรือยังเนี่ย อันนี้เวลเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมอันนี้ bye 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 แกนแกนฮัลโหลกูกูกากา
เฮียเวลร้อยเวลร้อย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
จบหรือยังเนี่ย อันนี้เวลเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมอันนี้
เชิญเพื่อน มาดิ
bye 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 แกนแกนฮัลโหล
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
กูกากา
ไอ้น็อต
ไอ้นอตใครวะ
น็อต
ใส่เวนอน
คือมีมีกูพูดแชทโลกอยู่คนเดียวใช่ไหมโอเค
ใช่
กูได้ปืนอาร์คมาเล่นแล้วเว้ย
คือมีมีกูพูดแชทโลกอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ไม่
กู stream อยู่
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครับ
ไม่มีคนดูมึงสวัสดีเลย
กดเลยนะกดเลยนะ
มึงให้กำลังใจตัวเอง
มึงดูแชทมึงดูแชทโลกเดี๋ยวแตมกูโอ้ยมึงอย่าเพิ่งรีบก็ได้โว้กำลังมันแชทโลกเลยเฮีย
เป็นเฮีย
เนี่ยกูไม่เห็น stream มึงขึ้นนะ
ไม่ขึ้นเหรอ
เออ
กู stream ไปไหน
ยูยูทูบี
เล่นอะไรกันเนี่ย
ไป stream ในเฟซ
ไม่ดัง
ไม่ดังเฮียอะไรสิบห้าแล้วน่ะ
สิบห้าแล้วเออ
เก้าอันเมื่อวานเก้าคนโหใครว่างไว้เฮียอายวะ
<laughs> เดี๋ยวกูย้ายไป stream เฟซก่อน
พ่อแม่ดับ